วันนี้จะทำเรื่องของเข้า นำของเข้าเดอะมอลล์บางกะปินะ อันนี้ถนนลาดพร้าว อันนี้ถนนศรีนครินทร์ ส่วนอันนี้ รามคำแหงรามคำแหงเขาเข้าข้างหลังมา แต่ห้ามเลี้ยวขวานะต้องวนไปข้างหน้ามาอีกที แต่ไม่มั่นใจว่าให้วนขวาได้ไหม แต่ถ้ามาทางลาดพร้าวบางกะปิมาทางศรีนครินทร์นี่ เข้าข้างหน้ามา แล้วผ่านข้างหน้ามาหน่อยหนึ่ง ประมาณสักสิบกว่าเมตรเลี้ยวเข้ามาอีกสิบกว่าเมตร วงเล็บนะจุดสำคัญตรงขวามือช่องแรกมันจะมีอยู่สามสี่ช่อง นะช่องแรกคือช่องที่เล็กๆจอดรถได้แค่สองสามคันเองแต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ปัญหาจะไม่มี ถ้าเลยไปสามสี่ช่องจะเป็นทางขึ้นที่จอดรถ วงเล็บนะฮะจุดสำคัญคือช่องแรกทางขวามือจะมีห้องเล็กๆที่สำหรับส่งของมอเตอร์ไซค์จะปัญหาน้อยแต่ถ้ารถยนต์จะมีปัญหานะ อาจจะจอดอยู่แถวนี้หรือข้างหลังผมก็ไม่มั่นใจนะ โอเคส่วนที่แลกบัตรก็ต้องถามรปภมันอยู่ในเนี้ย นะ โอเคสรุปแล้วนะสรุปอีกทีเข้าข้างหน้ามาผ่านข้างหน้ามาสิบกว่าเมตรเข้ามาสิบกว่าเมตรอยู่ทางขวามือช่องแรกเลยนะเป็นที่ส่งของ นะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคโชคดีครับ